เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว ขามือเลยครับขามือขามือขามือ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กินขามือเลย มาแล้วครับ มาใส่เบ็ดเอียนก่อนนี่ เห็นหูเอียนครับ แบบบ่ได้ตั้งใจอีกแล้ว มา เพื่อน เอฟ ซี เบิ่งก่อน นี่นะครับเนี่ย หูบล็อกใจเลย จะลองหย่อนมันก่อน สิกินขามือหรือบ่กิน เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว ขามือเลยครับขามือขามือขามือ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว กินขามือเลย ดึงทืนเลยครับบัดเนี่ยอยู่ละ อืม อยู่แล้วครับ มา มา อืม แบบดูเรื่องเลยครับบาดเนี่ย อืม อืม แค่นี้มั่นใจในสายครับ หืม เอารอดมัน ผมกับบยอนมันกับบยอนคือกันนั่นแหละ อืม อืม มาผู้เดียวครับ หิมห่วยเลย อืม อืม โอ้ ดึงหยุดเลยครับผม นำหยุดเลย มา อืม อืม เจอแหละผมก็ได้ หืม โอ้หย่อนสายไปนะครับ ผมจะหย่อนให้มันกินไปเรื่อยๆแล้วก็ดึงขึ้น ติดยังสักอย่างแน่แบบนี้ โอ้เดี๋ยวครับ สักครู่แล้วครับนะ เอ้ย เอ้ย ผมมีคนถ่าย ยากอยู่ ใส่มือช่วยแล้วรุ่นนี้ มาครับ มามามา ผมว่าจะขึ้นจะขึ้นนั่นละ นี่ มาแล้วครับโอ้ย สุดยอดแล้ว เรียบร้อย นี่ ฮ่า ใหญ่อยู่ครับ อุ้ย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  มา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  เรียบร้อยครับตัวนี้ ใหญ่ ฮ่า แง่ สุดยอดครับ <laughs> ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยังใหญ่ครับ โอ้ จังไดครับ กินอย่างกรุบเลยล่ะ สุดยอด กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มทิพย์คือเก่าครับ